โอเคทุกคนลุยกันต่อ อัพชุดเกราะเรียบร้อยละ นี่ไงเห็นไหม มันให้อัพเป็นเพชรจริงๆด้วย ตอนนี้เหลืออยู่5 ล้าน ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่ไง ไปเลย ไอตัวนี้แหละ คลิปที่แล้วจำได้ไหม แหมหลบเชิงอีก โอ้ กิ้งเข้าไปหาตีนครับ อุ๊ยแต่แรงอยู่นะ แต่เราก็แรงอยู่นะ เอาพลาด อาวุธหลุดมือ โอ้ อ้าว ก็เสร็จ ไม่ตายด้วย อุ๊ยสกัดขาไม่ทัน ทุ่มได้ เฮ้ย โอ้โหเบาอยู่ครับ <laughs> เอามา ยังไงรอบนี้ผมน่าจะชนะนะครับ น่าจะเป็น Insane ไม่ก็ Impossible นะระดับนี้ ออกบูชช้าเหรอเราอะ มันทุ่มอีกแล้วอ้อ อุ้ย อุ้ย เห็นไอ้แดงๆเมื่อกี้นี้ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับ มันแรงมากนะครับ <laughs> โอ้โหหลบกันอย่างนี้เลย น่าลองไปใช้บ้างวะแต่ผมหลบแล้วผมหลบไม่ผ่านนะครับ ตัดขา ตัดบนก็ได้ นี่ easy นะ easy easy นะครับได้มาเรียบร้อยแล้ว เอ้ากดผิด รับเลยแล้วกันนะ งั้นก็ไป ลุยกันเลยกับตัวนี้นะครับ โอเคโอเค เอาละ ตามสเต็ปตามสไตล์ช่องของเรานะครับได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆดุนบอลเลย <laughs> สักแค่ไหนกันเชียว อาวุธตัวนี้มันต้องเล่นอย่างนี้นะครับนี่ <laughs> จับ อุ๊ยก้มทำประแสงเลย แล้วก็เอ้ากระโดดทำไมลูก <laughs> โอ้ นี่มันต้อง เอ้า กระโดดอีกแล้ว กดตีไม่โดน มันก็เลยกระโดดให้ มันต้องอย่างนี้ นี่ แล้วก็ ไม่ได้ปะ เห็นว่าง่ายแล้วเล่นเยอะแล้วเราเนี่ย มันถึงพูดใส่ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แล้ว อุ๊ย ฟัน บักขา เอา บักขาไม่ล้มด้วย สับ ยัน โอ้ ไม่ธรรมดาวะ เฮ้ย บล็อกได้ไงวะเนี่ย ขอสักหนึ่งคอมโบหน่อยสิ อุ๊ย ไม่โดนอีก แล้วก็โดดฟันเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม กับโชกุน บ๊ายบายครับ